สวัสดีครับ เพื่อนๆก่อนจะกดซื้อเกมนะครับอย่าลืมกดโค้ดตัวนี้นะครับจะได้ไม่โดนบวกภาษีของโซนอเมริกานะครับผม ที่สำคัญนะครับทุกๆเกมที่ทางช่องแนะนำนะครับเป็นราคาที่ถูกที่สุดตั้งแต่เกมเคยวางจำหน่ายมาเลยนะครับมาเริ่มกันที่เกมแรกนะครับ Tales of Vesperia นะครับเกมนี้นะครับลดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ สิบสองจุดสี่เก้า ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นนะครับใครชอบเกมแนว เจ อาร์ พี จี แนะนำเลยนะครับผมมาที่เกมต่อมานะครับ Red Faction นะครับผมตัวนี้เป็นเกมบุกดาวอังคารนะครับแล้วก็ราคาถูกมากจนตกใจเลยเพราะว่าลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ สองจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นนะครับใครไม่เคยเล่นแนะนำเกมนี้เลยนะครับถูกแบบถูกสุดๆเลย เกมต่อมานะครับ Need for Speed Paradise นะครับตัวนี้ได้ ดี แอล ซี ครบหมดในเกมเลยนะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเหลือแค่ แปดจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับภาคนี้เป็น Open World ด้วยนะครับผมมาที่เกมต่อมานะครับเกมห่านนะครับผมเกมนี้เคยสร้างชื่อนะครับว่ามันแปลกนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับลดถูกมากๆเลยก็คือ เก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นราคาที่ถูกที่สุดตั้งแต่เกมเคยวางจำหน่ายมาเลยนะครับผม มาที่เกมต่อมานะครับเกมน้ำ ดี Ori นะครับผมเคยแกะกล่องเกมนี้แล้วนะครับผมตอนนี้เหลือแค่ เก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นนะครับลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้เคยเล่นนะครับจัดเลยนะครับเกมดีมากๆมาที่เกมต่อมานะครับ Need for Speed นะครับ Hot Pursuit เกมนี้นะครับจะเล่นเป็นรถตำรวจก็ได้นะครับหรือรถธรรมดาก็ได้นะครับขับชนกันสนุกมากนะครับผมลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเหลือแค่ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นมาที่นารูโตะกันนะครับภาคนี้นะครับแนะนำว่าให้ซื้อแบบ Trilogy นะครับได้ทีเดียวสามภาคเลยนะครับในเกมนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับเหลือแค่ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นนะครับถ้าซื้อแผ่นจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นซื้อตรงนี้ถูกมากนะครับมาที่พี่ดุ๊กของเรานะครับผม Bulletstorm นะครับเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับผมเหลือแค่ เจ็ดจุดสี่เก้า ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นนะครับลดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยสนุกมากๆนะครับเกมนี้มาที่เกมต่อมานะครับ Sword Art Online นะครับผมภาคนี้เป็นภาคสร้างชื่อของเขาเลยนะครับเหลือแค่ เจ็ดจุดสี่เก้า ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นนะครับลดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมเรียกได้ว่าถูกแบบถูกสุดๆแล้วนะครับมาที่เกมต่อมานะครับเกมที่เรามีสาวๆวิ่งเข้ามานะครับเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส แปลกๆนะครับผมเกมนี้นะครับเหลือแค่ สิบจุดสี่เก้า ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นนะครับแล้วก็ลดถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับสุดท้ายนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอย่าลืมกดติดตามนะครับผมทุกๆเกมจะลดถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับเราเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ